วิธีแก้มือถืออืด มือถือหน่วง มือถือค้าง ไปลบ cache ใน TikTok ออกก็แล้ว ไปลบคลิปไปลบรูปออกก็แล้ว แต่ก็ยังไม่หาย มีอีกหนึ่งจุดหรือเปล่าที่เพื่อนๆลืมไป ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาบอกทุกวัน ไปดูกันว่าอีกหนึ่งจุดที่ลืมคือตรงไหน
มาที่ไลน์ไปที่หน้าหลักที่เป็นสัญลักษณ์รูปบ้าน แล้วไปกดที่การตั้งค่าที่ทำลูกศรสีแดงเอาไว้ จากนั้นไปกดตรงคำว่าแชทที่อยู่ด้านล่างๆ จากนั้นหาคำว่าลบข้อมูลให้เจอ จะอยู่ด้านล่างๆหน่อย แล้วก็มองที่ข้อมูล cache โอ้โห ของพี่เปิ้ลมีตั้ง สามร้อยสามสิบสอง เมก นี่แหละเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มือถือของเราค้างอืดแล้วก็หน่วง เก็บไว้ทำอะไรกดลบที่อยู่ด้านขวามือเลย ก่อนลบนะไลน์ใช้พื้นที่ในมือถือไป สามจุดเจ็ด กิก พอกดลบแล้วนี่ ข้อมูล cache หายไป และตอนนี้ได้พื้นที่ในมือถือกลับคืนมา ข้อมูลไลน์เหลืออยู่ที่ สาม กิก ยังไม่จบ เดี๋ยวไปดูว่าประวัติแชทของเราหายหรือเปล่า อ่ามาแล้วข้อมูลแชทยังอยู่เหมือนเดิมจ้า การลบ cache นี้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องมือถืออืดค้างหน่วง และทำให้ได้พื้นที่ในมือถือกลับคืนมาด้วย
รู้วิธีนี้แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนรู้ด้วยนะ